วัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมานำเสนอนะครับวิธีการ ใช้งานนะครับของGoogle Classroom นะครับ ในหัวข้อการดูปฏิทิน และก็ การดูสิ่งที่ต้องทำนะครับใน Google Classroom ว่า เมื่อเราเป็นนักเรียนแล้วเนี่ยเราจะดู ปฏิทินเรายังไงนะครับ เมื่อคุณครูสร้างตารางเรียนมานะครับกำหนดระยะเวลาในการส่งงานมานะครับเราจะดูยังไง รวมไปถึงเวลาที่ เราต้องการที่จะสร้าง เตือนความจำของเราเองก็สามารถทำได้นะครับว่า ครูอาจจะให้ส่งงานวันที่ 20 แต่ว่า เราก็ไปทำปฏิทินเอาไว้ว่าวันที่ 18 เราต้องเริ่มทำงานนี้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันจะอยู่ในเรื่อง เดียวกันนะครับกับ สิ่ง ที่ต้องทำสิ่งที่ต้องเรียนนะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยนะครับ เรามาทบทวนกันก่อน เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเราล็อกอินในClassroom แล้วนะครับก็จะเจอรายวิชาของเราตรงนี้นะครับ งานที่เราต้องทำจะอยู่ส่วนนี้นะครับตัวนี้เป็นหน้าขาวๆเพราะว่าเราได้ทำงานส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเข้าไปครับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ โอเคก็จะมีงานอยู่2งานก็คือ แบบทดสอบหลังเรียนแล้วก็ได้ส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ใบงานตรงนี้นะครับใบงาน 1.1 แล้วก็ได้ส่งไปแล้วเรียบร้อยได้คะแนนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าเขาเรียกหน้า stream นะครับ stream ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีอีก2แท็บด้านบน นะครับที่ผมยังไม่ได้อธิบาย ตัวแท็บงานของชั้นเรียนก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะสรุปแบบย่อๆมาให้เราดูนะครับ พอคลิกเข้าไป ก็จะเป็นงานของคุณนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ผมคลิกดูงานของคุณก็จะสรุปมาให้ ว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะครับอันนี้คืองานที่เราส่งไปหมดแล้วเราได้คะแนนแล้ว สังเกตสีจะเป็นสีจางๆถ้าเป็นยังเป็นสีเข้มอยู่แสดงว่างานนั้นเรายังไม่ได้ทำส่งหรือเรายังไม่ได้เรียนนะครับ โอเคทีนี้ เราคลิกเข้าไปได้ครับคลิกเข้าไปดูได้นะครับ จะเป็นการขยายแล้วข้างในเราค่อย ไปดูอีกทีนึงว่ามันมีงานอะไรนะครับ ทีนี้2อันด้านขวาบนนะครับคือ Google ปฏิทิน นะครับตัวนี้แหละที่เราจะมา ศึกษากันในวันนี้ว่ามันทำงานกันยังไงนะครับ มาทำความเข้าใจ ซึ่งคิดว่า หลายคนก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับ ปฏิทินที่อยู่ ในโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นของ Android เนี่ย จะใช่เลยจะเป็นตัวนั้นเลยนะครับ Calendar หรือถ้าใครเป็นของ Apple นะครับของ iOS ก็ อาจจะยังไม่ค่อยได้สัมผัส นะครับถ้ายังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันมาใส่ในเครื่องนะครับ ก็สามารถรันได้นะครับแอปพลิเคชัน Calendar ของ Google ก็สามารถรันได้ทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับแต่ว่าของ Android จะอยู่ติดมากับเครื่องเลย แต่ว่าของ iOS ก็คงต้องได้โหลดมาใส่ นะครับเพราะว่าเป็นของคนละระบบปฏิบัติการกัน โอเคแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ Drive ของชั้นเรียนก็คือโฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บงานเวลาเราส่งอันนี้ครับ เวลาเราส่งงานไปเรามีการสร้างเอกสารขึ้นมานะครับ ตัว Google Classroom ก็จะเก็บนะครับเอกสาร เอาไว้เป็นโฟลเดอร์ให้เราของใครของคุณนะครับจะไม่เกี่ยวกันเลย เดี๋ยวขอคลิกเข้าไปดูในโฟลเดอร์ของชั้นเรียนก่อนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับตรงนี้เราจะได้สิทธิ์ในการสร้างในการอะไร เต็มที่ในการเรียนนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นงานของเราตอนนี้ผมสร้างไว้2อัน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ อันนี้คืองานที่เราส่งไปแล้วนะครับได้ส่งไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บ งานอะไรเอาไว้ตรงนี้นะครับเวลาที่เราเก็บงานเกี่ยวกับ รายวิชานี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะสร้างให้อัตโนมัตินะครับ โอเคเรื่องของการเก็บไฟล์นะครับ ทีนี้ Google ปฏิทิน ครับ คลิกเข้าไป1ครั้งนะครับ ถ้าใครใช้ปฏิทินใน Android ในมือถืออยู่ก็ คงจะคุ้นชินกับหน้าตาแบบนี้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวขออธิบายสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับอันนี้คือในมุมมองของเราใช้ผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ มุมมองที่เป็นมุมมอง default มุมมองหลักของตัว Google ปฏิทินก็จะแสดงเป็นรายสัปดาห์นะครับ เราก็สามารถคลิกตรงมุมขวาตรงนี้ได้นะครับสัปดาห์ก็จะมีวัน เป็นวันก็คือวันเนี้ยวันที่12นะครับ มีกำหนดการอะไรบ้าง ยังไม่มีนะครับ เป็นเดือนปกติเราก็จะดูเป็นเดือนนะครับ อันนี้มันจะผูกกับ ตัว ตัว Gmail ที่เราใช้ในเครื่องในโทรศัพท์นะครับที่เป็นบัญชีเนี้ยครับมันจะดึงข้อมูลมาเชื่อมกันหมดเลยนะครับสมมุติเราเล่นในโทรศัพท์ก็จะดึงมาด้วยเราไป ทำปฏิทินเอาไว้ว่าวันที่1กรกฎาคมเราเปิดภาคเรียนอย่างเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นมานะครับส่วนอันที่เป็นจางๆอันเนี้ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้เพราะว่ามันเป็นตัวหลัก นะครับตัวหลักที่ Google เนี่ยทำมาให้คือเป็นคนทำเองอ่ะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแก้ไขหรือเข้าไปลบอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคก็จะมีอย่างตัวนี้เห็นไหมครับวันที่16เราต้องส่งงานคลิกดู1ครั้งก็จะมีบอกว่าเราต้องส่งงานอะไร นะครับ จะเป็นปฏิทินให้เราดูคร่าวๆอันนี้คือเกิดจาก การที่เราสร้างอยู่ในตัว Google Classroom นะครับ มันก็จะส่งให้อัตโนมัตินะครับอันนี้คืองานที่ครูสร้าง ครูเป็นคนสร้างกำหนดการว่างานเนี้ยเราต้องส่งวันนี้นะครับ รายการนี้ก็เลยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นวันสำคัญต่างๆทีนี้ถ้าเราเลื่อนไปไกลๆนะครับอาจจะไปเดือนไปปีอื่นอย่างเงี้ยนะครับ โหอันนี้วันเกิดนะครับวันเกิด โอเค เราจะย้อนกลับไปโดยวิธีการคลิกคำว่าวันนี้ตรงนี้นะครับก็จะย้อนกลับขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือวันที่12จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ก็ จะมีอยู่ลักษณะประมาณเท่านี้ครับ ถ้าเราต้องการที่จะสร้าง ปฏิทินของเราขึ้นมาเองล่ะทีนี้นะครับ เราจะสร้างในมุมมองไหนก็ได้ครับอันนี้คือรายเดือนให้เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งวันไหนก็ได้คลิก นะครับ คลิกอย่างเงี้ยครับ สมมุติวันที่22เรามี ทำงาน นะครับเราก็คลิกวันที่22แล้วก็พิมพ์คำว่า ทำงาน เร่งด่วน โอเค วันที่22ถึงวันที่22วันนี้แหละแต่ว่าเราจะใส่เป็นเวลา เราจะทำตอน 2 ทุ่ม ถึงประมาณ 4 ทุ่มอะไรประมาณนี้2ชั่วโมงนะครับมีการประชุมไหมถ้ามีการประชุมก็กดตรงนี้มันจะ generate คลิป ลิงก์ที่เป็น ให้เราสามารถคลิกเข้าไปเข้าประชุมของ Google Meet ได้นะครับถ้าใคร ไม่รู้ว่า Google Meet คืออะไรก็ย้อนกลับไปดูในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับได้อธิบายไว้แล้วนะครับ เพิ่มสถานที่เราจะทำที่ไหนทำที่บ้านหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับที่สำคัญก็คือต้องมีหัวข้อแล้วก็มีกำหนดวันเวลาแล้วก็กดบันทึกครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะมีบอกรายละเอียดอย่างนี้ มันจะเก็บไว้ให้เราอัตโนมัติครับทีนี้ ผมจะขอ เปลี่ยนนะครับหน้าจอ กลับไปดูในมุมมองของ โทรศัพท์ โอเคครับ เราจะไปดูในมุมมองของโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มีหลุด ทำไมไม่เข้า โอเค ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเมื่อกี้ยังเข้าดีๆอยู่ โอเคน่าจะมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ในการ เขาเรียก cast หน้าจอมือถือนะครับ อันนี้คือหน้าจอมือถือนะครับทีนี้ผมจะเข้าไปดูใน Calendar นะครับปฏิทินตัวเนี้ยครับจะเป็นไอคอนประมาณนี้แหละนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ไม่มา คลิกใหม่ โอเค เมื่อกี้เราไปสร้างกิจกรรมไว้ ในวันที่ 22 ก็คือตรงนี้ครับนี่เห็นไหมขึ้นมาแล้วในมุมมอง หรือเราจะเปลี่ยนมุมมองให้เป็นการโชว์แบบรายเดือนนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้ ถามว่าเราสร้างตรงนี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับมันเหมือนกับตัวใน คอมพิวเตอร์เลยนะครับตัวเดียวกันแล้วก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วเราก็สร้างนะครับ ยังไม่มาเราคลิกบวกตรงนี้ครับ แล้วเราก็กิจกรรม แล้วก็ใส่เข้าไปเลยว่าหัวข้ออะไรแล้วก็กำหนดวันที่เวลา ได้เลยครับ ก็คล้ายๆกัน ประมาณนี้ครับการใช้ปฏิทินนะครับ สังเกตว่าใครที่ใช้ Android เนี่ย ตัวของ Google เนี่ยมันจะผูกมันจะเชื่อมกันไปทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่เริ่มใช้อีเมลนะครับ เราล็อกอินอีเมลมาเนี่ย ที่เป็น Gmail อะครับ อะไรก็ตามที่เป็น บริการของ Google เนี่ยมันก็จะมาให้เราอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Google Drive Classroom พวก Sheet พวก Meet พวกเนี้ยมันจะมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ รวมไปถึงนะครับสำหรับใครที่ มีปัญหาเรื่องรายชื่อติดต่อนะครับที่ อย่างเราบันทึกในโทรศัพท์มือถือ แต่ก่อนมันก็บันทึกให้แค่เครื่องหรือว่าซิมนะครับ แต่ถ้าใครสังเกตดีๆ มันจะมี ถ้าเป็น Android นะครับ มันจะมี ให้เราบันทึก หมายเลข โทรศัพท์ลงใน Gmail ด้วยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเครื่องแล้วก็แค่ไป sync นะครับ ไป sync แล้วก็ไปล็อกอิน Gmail ในเครื่องนั้น แล้วเราก็ ไป sync รายชื่อมาจาก Google ตัวนั้นมันก็จะมาให้หมดเลยครับ สมมุติเราเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม ตรงไหนล่ะ สร้างรายชื่อใหม่ อันนี้มันน่าจะเข้าแล้วเพราะว่าผมตั้งลงไปเวลาบันทึกลงปุ๊บมันก็จะเพิ่มลงไปในอีเมลเลยนะครับตัวนี้ โอเค ลองไปศึกษาแล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับว่ามันใช้การงานกันยังไงนะครับ โอเคครับในเรื่องของการใช้ปฏิทินนะครับ แล้วก็ การดูงานที่เรามีรวมไปถึงการดู งานในโฟลเดอร์เก็บงานของเรานะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมา พูดถึงภาพรวมนะครับ สรุปภาพรวมของการใช้ Google Classroom นะครับ รวมไปถึง เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวหาเวลามาทำคลิปวิดีโอ สอนอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ